อ่าทีนี้บนสไลด์นะคะ ครูนำข้อมูลจากประชากรโลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แล้วก็ปีปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม เด็กชอบตั้งคำถามว่าเรียนแล้วไปทำอะไร การคิดใบงานคิดคำถามเพื่อให้เขาสามารถเอาความรู้นั้นนำไปพัฒนาทักษะเขาได้จริงๆนะคะ ตอบตัวเองได้เป็นอะไรที่ยากมากค่ะ เน้นเลยนะคะว่าแผนเนี่ย คำว่า active learning มันช่วยได้จริงๆค่ะ ช่วยทั้งพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ช่วยให้แปดตัวชี้วัดมันบรรลุนะคะ ในการส่งถ้าเกิดว่าเราทำ active learning จริงๆ ยังไงก็ผ่านแปดตัวชี้วัดค่ะ เด็กได้คิดได้เข้าถึงความรู้ด้วยตนเอง เด็กนักเรียนจะเกิดความสนใจกระตือรือร้นที่จะเรียนมาก นักเรียนเขาก็จะมีความกระตือรือร้น แล้วก็สามารถเข้าถึงความรู้ได้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นชั้นเรียนที่ไม่เบื่อ แล้วก็เกิดคุณภาพทั้งทั้งครูทั้งนักเรียนด้วยค่ะทำให้ผู้เรียนก็ตื่นเต้นกับวิธีการใหม่ๆของของครู นักเรียนเข้าถึงความรู้ แล้วก็การที่เด็กได้คิด ก็เป็น active การที่เด็กได้โต้ตอบกับกับเครื่องมือที่เราป้อนเขาไปก็เป็น active แล้ว ถ้าแผนมัน active ยังไงแปดตัวชี้วัดก็ต้องครบตรงกับลักษณะการสอน active learning ค่ะ ประเด็นท้าทายที่ส่งไปก็คือการจัดการการพัฒนาการเรียนรู้การสอน แบบ G-Pass นะคะบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน สอง สาม สี่ นะคะ มาไว้ในตอนท้ายของขั้นสุดท้ายของการสอนค่ะ G-Pass ในการที่นักเรียนจะต้อง เห็นคุณค่านะคะ แล้วก็การนำความรู้ไปใช้เพื่อตนเองแล้วก็สังคมค่ะ เพราะว่าปัจจุบันวิชาประชากรความรู้เหล่านี้นักเรียนน่ะเขานำไปใช้ในการวางแผนชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทั้งตลาดผู้คนนโยบายรัฐบาลที่นักเรียนจะต้องนำไปวิเคราะห์ มันอธิบายปรากฏการณ์ในรอบตัวเขามากๆ ก็เลยว่ามันใกล้ตัวเขาสุดๆแล้วนะคะ ก็เลยนักเรียนจะสนใจมากหน่อย การเคลื่อนตัวของประชากรโลกมีผลกระทบมาถึงประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการอพยพของแรงงานต่างชาติเข้ามา หรือแม้กระทั่งเราเองที่อพยพไปทำงานที่อื่นนะคะ ปรากฏการณ์เหล่านี้วิชาประชากรมันสามารถอธิบายได้ แล้วนักเรียนก็ นำไปวางแผนได้ วิเคราะห์ทั้งพลเมืองโลก แล้วก็ได้มาวิเคราะห์ทั้งความเป็นพลเมืองของตัวเอง ว่าเขาจะอยู่กับสังคมในอนาคตได้ยังไงค่ะ พอมีคลิปมันเหมือนเราไปทบทวนแล้วก็มาปรับปรุง เนื่องจากโรงเรียนมี พี แอล ซี ด้วยนี่ค่ะก็เปิดให้คนอื่นดูด้วยตัวเองกลับมาดูพอมาสอนครั้งต่อมาหรือกลับมาในคลาสอื่นอ่ะตรงนี้เราสามารถเสริมสื่อตัวอื่นเข้าไปอีกมันปรับได้มาเรื่อยๆเอาจริงๆก็เป็นผลพลอยได้เพราะว่า ผลจากผู้เรียนก็มา ส่งเสริมกันกับครูให้วิทยาฐานะสูงขึ้นพอสูงขึ้นเราก็ต้องกลับมาพัฒนาผู้เรียนตัวนี้เอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ซิว่าประเทศเหล่านี้เศรษฐกิจเขาเป็นยังไง ดีอยากไปอยู่ไหม อยากเรียนให้จบกันนะตอนนี้
ทุกคนก็จะกล้าถามกล้าคุยอะค่ะ เรามีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลาเพื่อนจะกระตุ้นถามตอบถามตอบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราแบบ active ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขแล้วก็เข้าใจง่าย ความรู้สึกหนูลึกๆก็คือครูโบยเป็นคนที่แบบ ทำให้เรารู้สึกอยากแสดงความคิดเห็นอะครูค่ะ เปิดโอกาสให้เราได้พูดได้ คุยกับเพื่อนปรึกษากันได้ออกไปแบบกล้าแสดงออกครับเพราะหนูก็ไม่กล้าแสดงออกมาก่อนครับเป็นมากกว่าครูครับ ครูโบยเป็นได้ทั้งเพื่อนพี่ที่ปรึกษาหลายๆอย่างครับไม่ใช่แค่ครู เพื่อนให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่ สอนให้เราได้เปิดโลกกว้างค่ะ ได้รู้ถึง สิ่งต่างๆ เกี่ยวกับโลกภายนอก แล้วก็ขอบคุณคุณครูค่ะ ที่เวลาสอนเราคุณครูคุณครูไม่คุณครูไม่ค่อยดุเลยค่ะ คุณครูจะเป็นคนที่ ตลกขบขันค่ะทำให้นักเรียนมีความสุข หนูก็อยากให้คุณครูทุกคนเป็นเหมือนครูโบยค่ะ หนูไม่อยากให้การเรียนเป็น เป็นเรื่องที่แบบเคร่งเครียดค่ะ เรียนไปผ่อนคลายไปออกจะมีความสุขมาก